วิสัยทัศน์ปี สองพันสามสิบ ของซาอุดีอาระเบีย หรือ Saudi Vision สองพันสามสิบ เกิดขึ้นหลังจากที่สมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบิน อับดุลอาซิส อัลซาอุด ทรงขึ้นครองราชสมบัติ และดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเจ้าชายโมฮัมเหม็ด บินซัลมาน บิน อับดุลอาซิส อัลซาอุด หรือ เอ็ม บี เอส มกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซาอุดี ทรงเป็นผู้ประกาศวิสัยทัศน์ สองพันสามสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป้าหมายก็คือลดการพึ่งพาน้ำมัน สร้างความหลากหลายของเศรษฐกิจ สร้างงานให้คนซาอุดี และพัฒนาระบบราชการ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการประกาศวิสัยทัศน์นี้ก็คือความจำเป็นของซาอุดีอาระเบียที่ต้องปรับตัว เพราะสภาวะราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ตกต่ำ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐบาลซาอุดีอาระเบียมีเวลาประมาณ สิบสี่ ปีในการพัฒนาเรื่องต่างๆ ตั้งแต่เริ่มประกาศวิสัยทัศน์เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปี พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งก็จะมีเวลาพอสมควรในการวางแผนและขับเคลื่อนเรื่องต่างๆ แต่สาเหตุสำคัญซึ่งไม่ได้มีการประกาศโดยทั่วไปก็คือปี คศสองพันสามสิบ นี้จะตรงกับการครบ หนึ่งร้อย ปีของการก่อตั้งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียตามวิธีการนับปีทางฮิจเราะห์ศักราช ชื่อซาอุดีอาระเบียโดยความหมายก็คือดินแดนอาหรับของราชวงศ์อัลซาอุด Vision สองพันสามสิบ มี สาม เสาหลักครับ หนึ่ง สถานะของการเป็นหัวใจของโลกอาหรับ และโลกมุสลิมของซาอุดีอาระเบีย สอง ความมุ่งมั่นที่จะเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลของโลก ด้านการลงทุน และ สาม การมุ่งไปสู่การเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมโยง สาม ทวีป คือเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา โดยใช้ความได้เปรียบทางภูมิรัฐศาสตร์ นโยบายต่างๆของรัฐบาลซาอุดีอาระเบียที่ติดตามมาหลังจากนั้นล้วนเป็นการดำเนินการตามแนวทางของวิสัยทัศน์ปี สองพันสามสิบ ทั้งสิ้น ในความเห็นของผม นโยบายของรัฐบาลซาอุดีอาระเบียตามวิสัยทัศน์ปี สองพันสามสิบ ก็คือการเปิดประเทศและการมองไปในอนาคตนั่นเอง การให้ความสำคัญกับการลงทุนทั้งในประเทศและในต่างประเทศ แปลว่าต้องมีเศรษฐกิจที่เปิดกว้าง และมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกมากขึ้น ในขณะเดียวกัน ความประสงค์ที่จะเป็นผู้เชื่อมโยงสามทวีป คือเอเชีย ยุโรป และแอฟริกา ซาอุดีอาระเบียก็ย่อมจะต้องเน้นการสร้างมิตรและ ลด ศัตรู การรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียจึงเกิดขึ้นด้วยนโยบาย ด้วยความประสงค์ ด้วยความพยายามที่สอดคล้องตรงกันของรัฐบาลปัจจุบันของทั้งสองประเทศ ซึ่งจุดเริ่มต้นของความพยายามในรัฐบาลปัจจุบันของทั้งสองฝ่ายก็คือการที่รัฐบาลซาอุดีอาระเบียได้มอบหมายให้นายอเดล อัลจูเบร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซาอุดีอาระเบียในสมัยนั้น เป็นผู้แทนเข้าร่วมการประชุมผู้นำ Asia Cooperation Dialogue หรือ เอ ซี ดี Summit ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในระหว่างการประชุมนั้นก็ได้มีการพบหารือสามฝ่าย ระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีของไทย ท่านนายกรัฐมนตรีบาเรน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซาอุดีอาระเบีย วันนั้นจึงถือเป็นการเริ่มต้นกระบวนการรอบใหม่ ของความพยายามในการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียครับ วิสัยทัศน์ ปี สองพันสามสิบ ทำให้เกิดการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ หรือ เมกะโปรเจกต์ จำนวนมาก ตามพระราชดำริขององค์มกุฎราชกุมาร ตามที่ทรงได้รับมอบหมายจากสมเด็จพระราชาธิบดีซัลมาน ซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่ไทยสามารถหาลู่ทางเข้าไปมีส่วนร่วมได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการอื่นๆ เป้าหมายตามวิสัยทัศน์ปี สองพันสามสิบ ก็คือ ซาอุดิอาระเบียจะพยายามให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศ รวมถึงผู้แสวงบุญฮัจญ์และอุมเราะห์ปีละ ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านคน ขอยกตัวอย่างบางส่วนของเมกะโปรเจกต์ครับ มีโครงการพัฒนาเมืองนีออม รัฐบาลซาอุดีตั้งเป้าในการพัฒนาให้เมืองนีออม ซึ่งเป็นเมืองทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของซาอุดีอาระเบีย ติดกับทะเลแดงและอ่าวอากาบา เชื่อมต่อกับอียิปต์และจอร์แดน เป็นเมืองอัจฉริยะ เป็นศูนย์กลางทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมในภูมิภาค แหล่งพลังงานที่ใช้ภายในเมืองนีออมจะมาจากพลังงานทางเลือกทั้งหมด นอกจากนี้ รัฐบาลซาอุดีอาระเบียก็ได้ตั้งเป้าให้เมืองนีออมเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของประเทศอีกด้วย โดยมูลค่าการลงทุนในโครงการนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และรัฐบาลซาอุดีอาระเบียประสงค์ที่จะให้การพัฒนาโครงการในระยะแรก แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในนีออม ยังมีโครงการที่ชื่อ The Line ซึ่งจะเป็นเมืองแห่งอนาคต ที่ปราศจากการปล่อย ก๊าซเรือนกระจก มีโครงการพัฒนาเมืองอัลอูลา ซึ่งเป็นเมืองอารยธรรมโบราณในมณฑลมาดินะห์ เมืองนี้มีสถาปัตยกรรมที่คล้ายกับเมืองเพตรา แหล่งอารยธรรมโบราณของประเทศจอร์แดน ส่วนหนึ่งของเมืองอัลอูลาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งนับเป็นสถานที่สำคัญแห่งแรกของซาอุดีอาระเบียที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ปัจจุบันรัฐบาลซาอุดีอาระเบียได้ให้สัมปทานแก่นักลงทุนต่างชาติในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนน โรงไฟฟ้า ระบบโทรคมนาคม และมีการสร้างโรงแรมสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และมีการจัดการฝึกอบรม ในการบริหารจัดการโรงแรมและการบริการ เรื่องเกี่ยวกับองค์ความรู้ด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม รวมถึงภาษาต่างประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คนต่างชาติ มีโครงการพัฒนาเมืองแห่งความบันเทิง หรือ กิดดิยานะครับ อยู่ชานกรุงริยาด ซึ่งก็เป็นโครงการลงทุนขนาดใหญ่ เพื่อสร้างสวนสนุก ลานกีฬาสำหรับจัดการแข่งขันกีฬาต่างๆระดับโลก สวนน้ำ ตลอดจนพื้นที่ในการจัดกิจกรรมและการแสดงทางวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งรัฐบาลซาอุดิอาระเบียได้ตั้งเป้าหมายให้โครงการกล่าวนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อพัฒนาแล้วเสร็จ มีโครงการ Red Sea Project คือการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวขนาดใหญ่ โดยสร้างโรงแรม รีสอร์ท ที่พักตากอากาศ บริเวณชายฝั่งทะเลแดงทางภาคตะวันตกของซาอุดิอาระเบีย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบหรูหรา และเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพที่มีกำลังซื้อสูง มีโครงการขยายกรุงริยาด ซึ่งปัจจุบันเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ลำดับที่ สี่สิบ ของโลก ให้ใหญ่เป็น หนึ่งในสิบ ของโลก โดยจะเพิ่มประชากรจากปัจจุบันประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านคน เป็น สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านคน ในปีคศ สองพันสามสิบ กลยุทธ์อย่างหนึ่งก็คือ การชักจูงให้บริษัท ในประเทศต่างๆ ไปเปิดสำนักงานประจำภูมิภาคตะวันออกกลาง ที่กรุงริยาด มีโครงการปลูกต้นไม้จำนวน หนึ่งหมื่น ล้านต้นในซาอุดิอาระเบีย ตามความริเริ่มซาอุดีสีเขียว หรือ Green Saudi และตะวันออกกลางสีเขียว คือ Green Middle East เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อยครับ ยังมีโครงการอีก เยอะมาก โครงการล่าสุดที่ประกาศไม่กี่วันก่อนที่ท่านนายกจะไปเยือน คือการนำอาคารโบราณหลายแห่งรวมถึงพระราชวัง มาปรับปรุง และเปิดให้บริการเป็นโรงแรมลักษณะบูติกหรูหราแบบไฮเอนด์ครับ เรื่องโรงแรม องค์มกุฎราชกุมารได้ตรัสกับท่านนายกด้วยว่า ท่านประสงค์ให้ซาอุดีอาระเบียมีห้องพักโรงแรมจำนวน หนึ่งล้านห้อง ซึ่งท่านก็ได้ทรงเชื้อเชิญให้ไทยเข้ามาช่วยสร้างด้วย โครงการต่างๆเหล่านี้นอกจากเป็นโอกาสของการลงทุนของไทยแล้ว ยังสร้างตำแหน่งงานสำหรับทั้งคนซาอุดีและคนต่างชาติจำนวนมาก องค์มกุฎราชกุมารได้ตรัสกับท่านนายกว่า ซาอุดีอาระเบียจะต้องการแรงงานต่างชาติอีกประมาณ แปด ล้านคน และท่านก็ประสงค์ที่จะได้แรงงานคุณภาพจากประเทศไทยมาช่วยกันด้วย ในขณะเดียวกัน ซาอุดีอาระเบียก็พร้อมที่จะไปลงทุนในสาขาต่างๆในประเทศไทยด้วยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาที่องค์มกุฎราชกุมารได้ตรัสกับท่านนายกเป็นพิเศษ ก็คือพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานสีเขียว และเรื่อง e-sport ที่ซาอุดีมีภาคเอกชนที่กำลังมุ่งลงทุนในด้านนี้ถึง สามสิบ บริษัทครับ